พบกับผมปภาวิน ขำมี วันนี้มาดูช่วงเย็นๆ นะครับ อากาศก็เย็นดี ท้องฟ้าก็แจ่มใส นี่ น้ำก็มีในเบื้อง โอ้ นี่ ฟึบ ฟ้า น่าสนใจดีแท้ เป็นไงบ้างครับป้าอุ๋ย ถ่ายวิดีโออยู่นิดนึง หมาเงิน ฟึบ ในบ้านก็สนุกดี ถ่ายบรรยากาศเก็บไว้สักหน่อย ยามเย็นก็เป็นอย่างเนี้ยแหละนะ รู้ไหม ไม่ ช่างเถอะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ